ที่ห้องประชุมอาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่า พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ ผลการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมของคณะกรรมการมูลนิธิในเรือนจำต่างๆ เช่นเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เรือนจำอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ และโรงพยาบาลแม่ข่ายในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งแผนการดำเนินงานเพื่อดูแลเด็กและเยาวชนในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ที่มูลนิธิจะเข้ามาดูแล และครอบคลุมกิจกรรมในเรื่องสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชน และความคืบหน้าการประกวดเรือนจำดีเด่นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการราชทัณฑ์ปันสุขดำเนินงานภายใต้มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือ ด้านการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ และเวชภัณฑ์ แก่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ สถานพยาบาล โรงพยาบาลที่ให้การรักษาผู้ต้องขัง เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาล และการสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรม